ค่ะพี่กอล์ฟรายงานความคืบหน้า bdm ประจำสัปดาห์นี้นะคะค่ะก็เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของการ ปล่อยปฏิทินนะคะ ซึ่งมันจะมีปฏิทินคงเหลืออยู่ที่จำนวน 250 เล่มนะคะณขณะนี้ก็เดี๋ยวจะมีเนี่ยค่ะรายชื่อเป็นเอเจนซี่ที่ได้แจ้งทางพี่ก๊อฟไว้ประมาณ 222 บริษัทนะคะที่จะทำการส่งไปรษณีย์ไปให้ซึ่งมินจะปล่อยออก วันจันทร์นะคะตอนนี้กำลังจัดทำ label ด้วยตัวเองอยู่นะคะ ค่ะส่วน เรื่องที่2นะคะเรื่อง Q Go Day ค่ะ Q Go Day วันนี้นะคะจะมีการลงทะเบียน เข้ามาจากทางลูกค้านะคะซึ่งทาง Marketing ได้ทำการจัดส่ง การคาดการณ์นะคะสิทธิพิเศษที่ทางลูกค้าได้รับนะคะก็เป็นตามตารางนี้ค่ะอยู่ที่จำนวน 28 ที่นั่งนะคะ ก็ คิดเป็นเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์เป็นที่ 1% จากยอดขาย 2 ล้าน 1 นะคะเนื่องจากหักตัวที่มีการติดค้างในรอบที่ผ่านมานะคะ ค่ะสำหรับ เรื่องที่พี่กอล์ฟฝากติดตามนะคะเรื่องของ SEO พี่กบนะคะก็ทางตั้ม ก็กำลังจัดการส่งมอบไฟล์ให้นะคะแล้วก็อาจจะมีติดตรงในส่วนของเมนในเรื่องของการ พัฒนาปรับปรุงเนื้อหานะคะซึ่งตัวเนื้อหานะคะที่เมื่อวานได้คุยกับพี่ก๊อฟว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ 15 พฤษภานะคะก็จะทำการให้เสร็จสิ้นแล้วส่งมอบให้ทางพี่กบเพื่อดำเนินการต่อไปโดยหลักการเบื้องต้นคุยในเรื่องการส่งมอบคือภายในสิ้นเดือนพฤษภาช่วงนี้ระหว่างนี้พี่กบเขาจะทำการเตรียม backup ในส่วนของหลังบ้านในส่วนโค้ดต่างๆเตรียมไว้ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของข้อมูลในขณะที่พี่กบทำเราจะไม่สามารถปรับแก้อะไรได้เพื่อไม่ให้เป็นการขัดขวางการทำงานของพี่กบในการดัน SEO ให้ขึ้นนะคะส่วน เรื่องของ AdWords นะคะซึ่งในไตรมาสนี้เราจะมีการลดงบประมาณลงที่ 20,000 นะคะค่ะก็แต่พอดีว่าทางบอลนะคะได้ ทำการคลิกเติมเงินไปที่ 30,000 แล้วนะคะก็ เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยนะคะก็ น่าจะ ขอเป็นว่าเดือนหน้าเราจะเติมแค่ 10,000 บาทนะคะเพื่อให้เวทน้ำหนักให้มันแบ่งเป็น 20,000 นะคะ ค่ะแล้วก็ ในส่วนของที่พี่ก๊อฟแจ้งมาว่าให้ประชุมทุกวันจันทร์นะคะ กับทางพี่ไก่กับทางพี่หนิง นะคะก็พอดีว่าทางพี่ไก่มีงานเสริมมาให้มินช่วยดูจัดในเรื่องของการ ทำบุญออฟฟิศนะคะในการนิมนต์พระสงฆ์มาเพื่อทำกิจกรรม เสริมสร้างความมั่นใจความมั่นคงให้กับคนในออฟฟิศนะคะซึ่งจะมีกำหนด ในวันที่ 4 หรือ 5 พฤษภาเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องขอ ช่วยเข้าไปคืออาจจะต้องขอเวลาเข้าไปดูงานตรงนี้นะคะในการเบียดเวลาในการทำงาน bdm มานิดนึงค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องอัปเดต bdm ประจำสัปดาห์ก็มีเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ